จัดบ้านอย่างไรให้เฮงให้ปังตามหลักฮวงจุ้ย ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รายละเอียดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ 22 ถึง 28 พฤศจิกายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ถ้าไม่นับวันจันทร์กับวันพฤหัสนะ นอกนั้นดีทั้งสัปดาห์ ย้ำอีกครั้ง ถ้าไม่นับวันจันทร์กับวันพฤหัสชาวลัคนาราศีมังกรดีทั้งสัปดาห์ วันจันทร์ที่ผมบอกว่าไม่ค่อยโอเคนักนั้นจะหมายถึงมันจะมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกใจยังไงก็ไม่รู้ครับ ทำให้เรามีความรู้สึกไม่สบายใจหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนหรือเป็นผู้ร่วมงาน อาจจะทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งที่เรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจหรือไม่ชอบขี้หน้ามันหรือเหมือนกับมันจะมีปากเสียง แต่ที่พูดนี้ก็ไม่ได้ให้ไปมีปากเสียงนะครับพยายามเลี่ยงได้เป็นดีที่สุด พอวันอังคารและวันพุธ2วันนี้การเงินจะดีจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะวันพุธ เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร วันพฤหัสจะมีการใช้จ่ายเงินทอง นะครับจุกจิกเรื่องเงินเรื่องทองหรือ มีเรื่องหงุดหงิดเรื่องเงินเงินทองทองวันพุธการเงินดีวันพฤหัสให้ระวังเรื่องเงินนะต่างกันแค่วันเดียวแต่มันจะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเราอาจจะอย่างน้อยที่สุดคือไปมือลั่นไปเอฟอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่ากูไม่น่าซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ พอวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็น3วันที่ happy ทีเดียวของชาวลัคนาราศีมังกร การงานจะมีความสำเร็จจะมีโชคดีจะมีชื่อเสียง นะครับดาวอาทิตย์และดาวพุธนั้นครองอยู่ในเรือนลาภะ อาทิตย์และพุธครองอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็ ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาของตัวคุณเองอยู่ได้เกษตราธิบดีและปัญจมหาบุรุษโยกยังตีโกนกับดาวราหูมีความสำเร็จดี สิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าชาวลัคนามังกรพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว นะครับอย่าไปพูดอะไรในลักษณะที่วิจารณ์คนอื่นมากนักหรือใครมาขอความเห็นอะไรที่ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่3เลี่ยงได้ก็เลี่ยงพยายามอย่าไปวิจารณ์ทำให้ เกิดความหงุดหงิดใจเปล่าๆและเดี๋ยวดีไม่ดีเขาจะไม่พอใจเราได้ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ใครมาขอความเห็นกับเรื่องเกี่ยวกับบุคคลอื่นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงหรือคุยไปเรื่องอื่นต่อไปเรื่องอื่นไปเลยนะครับ และชาวลัคนาราศีมังกรอีกเช่นกันนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าดาวนะครับดาวอาทิตย์และพุธที่อยู่ในเรือนลาภะตรงนี้นั้นให้ความหมายในทางที่ดีอีกอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่างานที่เป็นเชิงวิชาการหรืองานที่อะไรก็ตามที่แสดงความสามารถของตัวเองจะได้รับความสำเร็จจะมีชื่อเสียง นะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับบอกกับชาวมังกรแบบนี้ว่า ดาวศุกร์ที่เป็นตัวแทนของความรักนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรด้วยและเป็นตัวแทนของความรักด้วยดาวศุกร์ใช้ดูเรื่องราวของความรักได้อย่างดีมันไปอยู่ในเรือนวินาศเหมือนกับมันจะมีคนมาแอบชอบเราจะทำตัวกึ่งๆเป็นเพื่อนเราแต่จริงๆมันรู้สึกพิเศษกับเราก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออีกในหนึ่งชาวลัคนามังกรช่วงนี้มีความรักหรือมีใครมาชอบพอก็อย่าไปกระตกกระตากมากครับเก็บงำเป็นความลับไว้บ้างจะดี คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงสัปดาห์นี้ระวังจะขัดแย้งหรือทะเลาะกันเรื่องเงินนะไอ้วันพฤหัสที่บอกนั่นแหละระวังทะเลาะกันเรื่องเงินหรือขัดแย้งหรือไม่พึงพอใจกันเรื่องเงิน
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล